ครับวันนี้อยู่กับ Demon Racing นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเสียงท่อกูมหาชัยนะครับ นี่คอเดิม แต่ตากูมันหลุดนะครับไอแผ่นป้ายสำนักอะ่ะมันหลุด นี่ เป็นลูกรถเป็น เอ้ย ท่อเป็นลูกห้าเจ็ดถึง หกสิบนะครับ ไปฟังเสียงท่อกันดีกว่า โอ้สตาร์ทรถก่อนนะแป๊บนึง นี่นะครับเสียงนี่นะครับเสียงท่อก็จะเป็นประมาณนี้ ได้ยินไหม นี่นะครับเบิ้ลเบิ้ล นี่นะครับท่อกูมหาชัย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ทำมาแล้วนะครับ นี่ แต่กูเป็นจะเป็นของกูมหาชัยแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ โอเค ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมเลยนะครับ ขอบคุณครับ